วันนี้เราย้าย แรดิชลงกระถางนะคะ แรดิชที่เราเพาะไว้ในถาดไข่ เราก็ย้ายไปปลูกในตะกร้า แล้วก็ ย้ายปลูกในกระถาง ได้กระถางมาใหม่ เราก็จะปลูกหอมแบ่งนะคะ นี่ตัดหัวไว้ละ เอ้ยตัดปลายไว้ละ ส่วนที่เราปลูกครั้งที่แล้วนะ นี่กำลังงอกขึ้นมา ปลูกได้หนึ่งอาทิตย์นะคะกำลังงอกขึ้นมา อันนี้เราปลูกลึกอะ่ะ มันก็เลย งอกช้า ส่วนตรงนี้ นี่อันนี้งอกเร็วเพราะว่าแค่บางๆ โรยดินแค่บางๆ อันนี้คือดินมูลไส้เดือนนะคะ ผสมกับ ไอ้ขุยมะพร้าว ปักลงไปเลย มันจะชนไหม ถี่ไปปะ เอาตรงนี้ อยากได้สามแถว ไม่พอ หลังจากที่เราวางเสร็จแล้วนะคะ ปักลงไปนะ เอาเอาส่วนที่มีรากนะคะ ปักลงไป เสร็จแล้วก็โรยด้วย ขุยมะพร้าว ก็เก็บความชุ่มชื้น ไม่ต้องหนามากเนาะ เดี๋ยวมันงอกช้า เสร็จแล้วก็รดน้ำ ที่เหลือเรามาปักใส่นี้ ปักใส่ถาดไข่ เดี๋ยวหาที่วาง วางไว้ตรงนี้ เพื่อให้ได้รับแดด